สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อดที่ผมเพาะไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลูกอึ่งเผานะครับหรืออึ่งปากขวดนะครับ นี่ครับบ่อที่ผมเพาะไว้นะครับ เป็นบ่อขยะเก่านะครับ แล้วเอาผ้าใบมาปูไว้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลูกอึ่งปากขวดนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่คางคกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกอึ่งปากขวดนะครับ บ่อนี้น่าจะหลายหมื่นตัวอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ บางตัวก็เริ่มขึ้นฝั่งแล้วนะครับ นี่ครับ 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 บ่อผมใช้ผ้าใบนะครับ ปูนะครับ ต้นทุนผมไม่มีนะครับ ผมใช้ผ้าใบเก่าปูนะครับ เป็นผ้าใบเต็นท์รถนะครับ นี่ครับ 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 บ่อลูกอ๊อดนะครับ แล้วก็พอเขาเป็นตัวลูกอ๊อดเริ่มขึ้นฝั่งเสร็จเขาก็จะมาตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อดินนะครับ นี่ครับ ตัวที่เริ่มขึ้นฝั่งแล้วก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่มียังไม่เยอะนะครับ ตัวที่ขึ้นฝั่งนะครับ นี่ครับ โน่นตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ข้างล่างกองดินนี้ผมใช้ตาข่ายไนลอนสีเขียวนะครับ ปูไว้นะครับ แล้วก็มีดินทราย แล้วก็มีฟางข้าวนะครับ นี่ครับ ต้นข้าวเกิดเต็มเลยครับ แล้วก็ใบไม้ครับ อาหารที่ให้ก็จะเป็นปลวกนะครับ ผมจะให้ช่วงเย็นๆทุกวันนะครับ ประมาณ 1 ทุ่มนะครับ เขาจะขึ้นมารอเลยนะครับ บ่อนี้ยังไม่ได้ขึ้นฝั่งนะครับ ขึ้นฝั่งน้อยนะครับ แต่ก็ทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ บ่อนี้ผมจะปล่อยพ่อแม่พันธุ์ไว้นี่ตรงนี้เลยนะครับ โน่นครับ ทั้งอึ่งยาง อึ่งโกก อึ่งเผ้าผมปล่อยรวมเลยนะครับ นี่ครับ พอเสร็จเขาก็จะมาไข่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ข้างบนก็จะคลุมด้วยไนลอนสีเขียวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ